โอ้ฝนจะตก
สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง วันนี้ก็จะมารีวิวกับ helicopter นะครับผมเป็น helicopter ยอดฮิตนะครับ ชอบกันมากเลยนะครับกับ
เกษตร <laughs> เกษตร
<laughs> พอบอกกัน พอยกมานี่ไม่ต้องบอกเลยนะ
เกษตร
ครับเกษตรนะครับเกษตรกับ Bell 206 เกษตรนะครับผมลำนี้ก็พี่ลูกค้าขอติดไฟด้วยนะครับ ก็มี
เอาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่คัดพูดใหม่ <laughs> เออยกล้อขึ้นใหม่เกษตร
เกษตร <laughs> เอาเฮ้ย
<laughs> เอาไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันละ ก็ติดไฟเนี่ยครับ นะแล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ด้านล่างหลอดหนึ่งครับ สองฝั่งเลยนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มี ก็จะบินตรงไหนให้วางฮอไว้ตรงนั้นเลยนะครับตรงนี้แล้วกัน
วันนี้เรามาไว
ก็วิทยุนะครับ3บิน เลข0เลข8นะครับบินเลข8เลขเดียวนะครับได้แค่เลข8นะครับอันนี้ 3D GPS Home Stop Run Stop นะฮะ ให้อยู่ค่าโรงงานก่อนนะครับ Normal 3D Stop ให้อยู่ค่าโรงงานนะครับ ถอดยากนิดนึง เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเลยเสียบปุ๊บแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรครับ ให้ rotor head ขยับ สักครู่ครับ ขยับเรียบร้อยแล้วอย่าลืม อันนี้ผมแถมให้นะครับปิ๊บปิ๊บ สำหรับ
ปี๊บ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 
ลูกค้าที่สั่งประกอบ ยกเซตนะครับก็จะแถม alarm ให้1ตัว ใช้ยังไงนะครับมันจะมีปุ่ม ตัวนี้ครับเอ๊ะมันใช้ได้ไหมเนาะตัวนี้นี่ แม่นเสียแล้วเด ลองดูนะครับ เสียแล้วเปลี่ยนให้ใหม่ เสียบยังไงวะงี้ ใช้ได้นะครับ ตามนี้นะครับดูนะครับ
ปี๊บปี๊บปี๊บ
มันร้องดังมากแสบหูเลย เราตั้งกดตัวนี้ครับ อ้าวตัวนี้ตั้งไม่ได้ เอาตั้งได้ตั้งได้ กดปุ่มเนี้ยนะครับให้มันเหลือที่ 3.6 ตั้งไว้ที่ 3.6 นะครับ ใช่ป่าวะ 3.6 ประมาณนี้แหละ พอลาแบตหมดมันจะร้องปี๊บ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 นะครับ เป็ดหรือเปล่า
น้ำมันกาบกาบกาบ
อ้าวเหรอ แล้วปี๊บปี๊บอ่ะ
ปี๊บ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  อุ้ย
แป๊บนึงครับ ตรงนี้ก็จะ เบียดนิดนึง
ครับนิดนึง
มันจะครับ
พูดเพราะไง
เก็บแล้วเก็บซองนะ
เก็บขยะไปทิ้งบ้านเรา
ก็ นะครับผมประมาณนี้ไฟเห็นไฟไม่เอ่ยเห็นนะ
เห็น
อันเนี้ยล่ะตรงท้ายเนี่ยล่ะ
นิดหน่อยเห็นอยู่ ไหนไฟ GPS อยู่ไหน
ไฟเยอะอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
แวบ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 
มองเห็นไหม
เห็นพอแวบพอแวบแวบนะ
แพ้แวบแพ้แวบนะ
บินตรงไหนวางตรงนั้น
ทีนี้ บินตรงไหนวางตรงนั้นเลย
ดูไฟ
ไฟขึ้นสีน้ำเงินนะครับตรงเนี้ยครับมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเราก็มาที่วิทยุ ให้ไปไว้ ตรงคำว่า GPS นะครับ แล้วก็มันจะเป็นส้มกระพริบแล้วก็ลอยเป็นไฟเขียวนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับ นะหลังจากที่ผมเสียบแบตเตอรี่เมื่อสักครู่นี้นะครับนะฮะก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วก็คือพร้อมที่จะบิน นะครับ
บินตรงไหนวางตรงนั้น
มีลมด้วยแหละวันนี้ <coughs> มือซ้ายเหมือนเดิมนะครับคันเร่งต่ำสุดโยกมาทางซ้าย4วินะครับ คันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็ run หลังจากที่เรา arm แล้วเราต้องรีบ run นะครับถ้าเราปล่อยไว้นานมันจะให้เรา arm ใหม่ นะครับ
ครับ ครับ
ฟังสุดเสียงนะครับ
ครับ
สุดเสียงแล้วก็เร่งขึ้นไปนะครับ
ครับ
ลมแรงว่ะ
โอ้ลม โอ้โอ้โอ้
ลมแรงมาก
โอ้ เป็นโรคจิตอะไรเวลาถ่ายโดรนชอบหาว
สบายนะครับมีลมก็ไม่กลัวนะฮะ มันเป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าลมแรงจ๋าๆนะฮะก็ลมฝนนะเดี๋ยวตับแป๊บนึงดิ ก็บินเดินทางให้ดูนะครับให้ชม อ๋อลืมให้ดูวิทยุเนาะ
โหฝนมืดตึ๊บเลย
<laughs> ลมฝนนะฮะ ลมฝนครับลมฝนแต่ก็ไม่กลัวนะครับเนี่ยครับ
อืม
ดูด้านข้างหน่อย เสียงลมมันตัดอากาศนะฮะ เห็นไหมครับ ก็บินได้นะครับเนี่ยไปในทิศทางที่เราจะไปนะครับ จะให้ดูอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะให้ดูอะไร หมุน เอียงซ้ายนะครับ เอียงขวา เดินหน้า ถอยหลัง คันเร่งจะต้องอยู่ตรงกลางไว้นะครับพอเราเอาเครื่องขึ้นก็ดันขึ้นไปเงี้ยครับ พอสูงพอใจก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลางอะครับแบบนี้นะครับ ทุกครั้งคันเร่งจะต้องอยู่ค่ากลางนะครับเอาเครื่องลงก็เบาค่อยๆเบาลงมานะแล้วก็ดูฮอจนกว่าฮอจะลดระดับลงนะครับ เนี่ยครับ ลดลงมาแล้วครับถ้าพอใจแล้วก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลางแค่นี้เองครับ นะครับนี่คือวิธีการเล่นของ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับกับ Gyro H1 นะครับ มีระบบล็อกตำแหน่งล็อกความสูงนะครับวันนี้บินข้างสนามนะครับเพราะว่าแดดร้อนนะครับ นะฮะช่างภาพกลัวดำครับก็เลยต้องบินข้างสนามครับถ่ายรูปไว้บ้างวะเนี่ย ถ่ายรูปไว้ยัง
ไม่ถ่ายหรอกดำ
อุ้ย ถ่ายรูป
อ๋อ ก็บอกช่างภาพดำ
ใช่ไหม อ๋อก็เดี๋ยวดำไงโดนแดดเดี๋ยวจะดำ อ่ะ nose in ไหม nose in ไหม nose in nose in nose out <laughs> ก็เท่อะ
อยู่ไงสักชั่วโมงนะ นั่งแน่ อย่าลุกมานะ นั่งแล้วแหละ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วเด้อ <laughs> โถูนึกว่าจะแน่
ก็ เดี๋ยวเอาเครื่องลงแล้วนะครับ บิน auto ก็กดตัวเนี้ยครับพอดี มันแคบๆไปหน่อยนะครับ ก็พี่ลูกค้าไปเล่นเองได้เลยนะครับกับฟังก์ชันบิน auto นะไม่มีปัญหานะครับ return ก็ได้นะครับแต่ return ขอสัก3นาทีนะครับ3นาทีแล้วเราอยากจะ return เล่นก็กด return นะครับดันลงมาปึ้มเนี่ยเดี๋ยวฮอจะบินแล้วก็ลงมาจอดเองนะครับ เอาเครื่องลงนะครับเอาเครื่องลง พอขาสกีแตะพื้นแล้วเราก็กดคำว่า stop เลยนะครับ ง่ายนะครับผมเล่นไม่ยากนะครับ แบตยังไม่หมดเลยปกติมันต้องร้องปี๊บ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  อันนี้เรา สร้างภาพ เดี๋ยวหักเงินเดือน
กล้าไหม
ไม่กล้าเดี๋ยวไม่มีคนถ่ายให้เว้ย ทีเนี้ยเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เอาออกไหนดูซิแบตเหลือเท่าไหร่มันไม่เห็นร้อง 11.3
เล่นแป๊บเดียวเนาะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด ก็เกือบแล้วแหละเหลืออีกนิดนึงอีกนิดนึงน่าจะอีกประมาณ
ไปบินใหม่
พอละน่าจะอีก1นาทีครับแบตถึงหมดนะครับอันนี้ยังไม่หมด
ไปบินใหม่
โอเค พอละพอดีฝนมันจะตกนะครับก็เลยค่อนข้างรีบนิดนึงเพราะว่า
ฝ่าว
กลัวฝนตก
มันฝ่าว ฝนฝ่าว
กลัวฝนตก เพราะว่าอยู่ๆมันก็ตกมันนึกอยากตกมันตกเลยมันไม่มีแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่มีปีไม่มีคุย
ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยมีแต่กลองระนาด
อ่ะเฮ้
ปิดสวิตช์รีโมทนะครับเข้าเรื่อง เสร็จแล้วนะครับกับ helicopter bell 206 ก็เสร็จ นะครับก็สู้ลมได้นะอย่างนี้ก็ได้สบายๆนะครับผมเล่นได้นะ
สบายสบาย
แต่ถ้าจะให้เล่นแบบเพลินๆก็เล่นช่วงลมนิ่งๆมันจะเล่นง่ายกว่านะครับจะบินง่ายๆ บินสวยนะครับถ้ามีลมมันก็อย่างเงี้ย ก็จะอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับแต่ก็ประมาณเมื่อสักครู่นะครับที่ชมนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวหักตังช่างภาพกันนะครับ
โอ้สงสารหนูเด้อ3 เดือนได้ทีนึง
<laughs> ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ด้วยเนี่ย
3 เดือนก็ยังไม่ได้เลย
คนดูใจร้าย
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับก็ ก็
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้หนูด้วย
โอเคนะครับ ติดต่องานประกอบงานซ่อม งานเซ็ต นะครับประกอบใหม่ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรี LINE ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081
ขอไลน์ใหม่ได้ไหมไลน์อะไร
0828612081
<laughs>
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไลน์เอาขอไลน์แบบ ไอ้กระแดะกระแดะหน่อยไล่ เออ